สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนวาด Garden นะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมกุหลาบของพี่สาวนะคะ พี่สาวเนี่ยเป็นคน ชอบปลูกกุหลาบมากแล้วก็บ้ามากเลยค่ะ นางจะเจอกุหลาบที่ไหนนางจะซื้อ แล้วก็มา search หาชื่อนะคะ เพราะว่านางอยากรู้ชื่อด้วย แล้วก็ ชอบดูไลฟ์สดนะคะ บอกแล้วว่าอย่าดูอย่าดู พอดูไลฟ์สดทีไรมือลั่นทุกทีเลยค่ะ ลั่นต้นเดียวไม่พอนะคะ เพราะว่าเขาซื้อกุหลาบออนไลน์เนี่ยก็จะมีค่าส่งใช่ไหมคะ แต่นางอ่ะจะต้องให้คุ้มค่าส่งกล่องนึง ซื้อคราวเดียวเนี่ยกล่องหนึ่งกล่องหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า 5-6 ต้นเลยนะคะ เพื่อให้คุ้มกับการส่ง ต้นนี้ก็เป็นต้นหนึ่งนะคะที่เขาปลูกนะคะนำเสนอเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ออกดอกเยอะ ต้นนี้ก็คือชัวร์ เอมมานูเอลนะคะ ก็เป็นกุหลาบสายพันธุ์ฝรั่งเศสนะคะ ก็เป็น พันธุ์นี้ก็ดูแล้วก็น่าจะเลี้ยงง่ายอยู่นะคะ เห็น เขารดน้ำทุกวันปุ๋ยก็ไม่ค่อยได้ใส่นะคะ นานๆจะใส่สักทีหนึ่ง แล้วก็ เขาก็มีความโดดเด่นที่ ออกดอกเก่งมากนะคะ ฟอร์มดอกก็สวย แล้วก็ดอกเขาเนี่ยจะกลมๆนะคะ กลีบ เรียงกันนะคะ ก็ ตอนตูมเนี่ย ตอนแรกตอนตูมตอนซื้อมาเนี่ยมันเป็นบานสีชมพูใช่ไหม พอตอนตูมเนี่ยมันออกเป็นสี แดงอมชมพูอ่ะ ก็งง เอ้ย ผิดพันธุ์หรือเปล่าวะเนี่ย อะไรอย่างนี้ พอบานขึ้นมา อ๋อ ตอนตูมมันจะเป็นสีเข้ม พอบานก็จะสีอ่อนๆนะคะ ก็ มีความแข็งแรงพอสมควรเลยค่ะ แล้วก็สามารถปลูกในอากาศร้อนบ้านเราเนี่ย กุหลาบเนี่ยเขาก็ชอบแดด อันนี้ก็จะโดนแดดถึง 6 ชั่วโมงนะคะ แดดแรงๆเขาก็ไม่เหี่ยวเลยนะคะ แล้วก็ มีความแข็งแรง แล้วก็ทนอากาศร้อนบ้านเราได้เลยนะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่ กุหลาบที่ น่าปลูกชนิดหนึ่งค่ะ แล้วก็มีความหอมมากนะคะ กลิ่นของเขานะคะก็จะเหมือนลาเวนเดอร์นะคะ กลิ่น แต่ส่วนตัวเนี่ยชอบกลิ่นของกุหลาบมอญมากกว่านะคะ แต่ดอกของชัวร์เอมเนี่ยเขาก็สวยมากนะคะ สวยเหมือน ดอกไม้ประดิษฐ์เลยล่ะค่ะ ชัวร์ เอมมาดูเอลนะคะ ก็เป็นกุหลาบที่ขึ้นชื่อเรื่องของความแข็งแรง แล้วก็โตได้ดีในอากาศบ้านเรานะคะ เป็นกุหลาบสามัญนะคะ ที่คนรักกุหลาบเนี่ยต้องมีเลยค่ะ